วิโรจน์โพสต์ขอโทษไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทำเต็มที่แล้ว วิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้โพสต์ข้อความขอโทษครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถประคับประคอง8พรรคร่วมให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนได้ ที่ผ่านมาผมได้พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วขอโทษจริงๆครับ หลายคนอาจรู้สึกว่าท้ายที่สุดแล้วพรรคก้าวไกลที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนสูงสุด14ล้านเสียงกลับไม่มีอะไรเหลือในมือเลยตำแหน่งประธานสภาก็ไม่ได้นายกก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้ร่วม แต่นั่นคือสิ่งที่เรายืนยันได้อย่างภาคภูมิใจว่าเราได้พยายามประนีประนอมเสียสละอย่างถึงที่สุดแล้วในการประคับประคอง8พรรคร่วมเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแห่งความหวังของประชาชนให้ได้โดยไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นต่อตำแหน่งแห่งใด จะบอกว่าเราไม่เหลืออะไรเลยก็คงไม่ใช่เพราะสิ่งที่เหลือเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับเรามากที่สุดก็คืออุดมการณ์และประชาชนซึ่งพวกเราไม่มีวันที่จะยอมสูญเสียสองสิ่งนี้เป็นอันขาดณวันนี้พรรคก้าวไกลได้กลายเป็นพรรคของประชาชนแล้วสิ่งที่พวกเราซาบซึ้งที่สุดเพราะมันหมายความว่าในวันข้างหน้าพรรคของพวกเราต้องเผชิญกับความอยุติธรรมหรือภยันตรายใดๆประชาชนก็พร้อมออกมายืนเคียงข้างและปกป้องพรรคไม่ใช่ฐานะผู้สนับสนุนแต่ในฐานะของเจ้าของพรรคร่วมกัน มาปกป้องพรรคของพวกเรากันนะครับขอโทษและขอบคุณจากหัวใจวิโรจน์ ลักขณาอดิศร หลังจากที่มีการโพสต์นี้ออกไปก็มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก